สวัสดีครับ จะมารีวิวนะผม Isuzu D-Max นะครับ All New D-Max นะครับผม ปี 2013 นะครับ หล่อๆเลยครับคันนี้ ตัวท็อปนะครับผม มาชมครับ ต้องเป็นสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์นี่หนาวๆเลยนะครับผม เลขไมล์อยู่ที่ 120,000 กิโลนะครับ ของแต่งภายใน ดิฟฟี่ครับ สวยงามโมไลนาดี้วัดบูธ เบาะเคอร์กี้นะครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ปกติทั้งคู่นะครับผม smart cab นะครับตัวนี้ เปิด cab ได้นะครับสะดวกสบายนะครับ สวยๆนะครับ ของใช้งานราคาเบาๆนะครับผม มาชมครับ สีฟ้านะครับผม ลงเล่มเรียบร้อยนะครับ ฟ้าดำนะครับ ฝาหน้าคาร์บอนมอนซ่านะครับผมล้อขอบ18นะครับ เป็นจบขาสแควร์นะครับผมรถเป็นตัวท็อปนะครับมี daylight ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมเครื่องยนต์นิ่งๆแห้งๆเลยนะครับผม เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะครับ รถคันนี้มีการ remap มาแล้วนะครับ มีเทอร์โบปาก44อินเตอร์ครับท่อแดงอินเตอร์หนึ่งชุดหัวฉีดคลัตช์ทองแดงท่อหน้าเพลานะครับ ประมาณนี้นะครับ สเต็ปใช้งานนะครับขับสนุกสนุกนะครับผม ใช้ยาวๆนะครับพัดลมไฟฟ้ามาแล้วนะครับ เล่มเอกสารครบนะครับ ภาษี66นะครับผม สีสันโดยรวมสวยนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับผม สภาพประมาณนี้นะครับ คัสซีเดิมนะครับ ไม่มีเว้านะครับ ไม่วิบไม่ผุไม่ดามนะครับผม สีสันก็จะประมาณนี้นะครับไฟท้ายตัวท็อปนะครับ รับประกันว่ารถสวยๆบางๆทั้งคันนะครับ ถึงจะทำสีก็บางๆนะครับผมราคานะครับ เปิดอยู่ที่ 199,000 บาทนะครับ 199,000 บาทเท่านั้นนะครับ ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับ บริการส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับผม สนใจสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็086นะครับ1367170นะครับผม Facebook สุนีนิวสันเพชรนะครับผม นิ่งๆอย่างนี้นะครับใสๆแห้งๆเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ สนใจพูดคุยสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ